ทำอย่างไรเมื่อนายทุนที่รับซื้อฝากทรัพย์สินของเรานะคะ พอถึงวันจะไถ่โทรไปก็หายไลน์ก็ไม่ตอบค่ะ โอ้ยอย่างนี้เราต้องโดนยึดทรัพย์สินแน่เลย เดี๋ยววันนี้ไปดูวิธีกันค่ะ ก่อนจะไปติดตามเนื้อหาอย่าลืมกด subscribe ช่องของ vinvestor ก่อนนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook จะได้ไม่พลาดการติดตามเรื่องข่าวสารอสังหาหรือนายหน้าอสังหาค่ะ สวัสดีค่ะโบลิ่งนะคะจาก vinvestor ค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินใช่ไหมคะ ข่าวที่ว่าพวกชาวบ้านหรือว่าชาวนาเนี่ยถูกหลอกให้เอาที่นาของตัวเองนะคะ มาทำขายฝากกับนายทุน ซึ่งขายฝากอะค่ะพูดง่ายๆมันก็คือธุรกรรมการกู้ยืมเงินชนิดหนึ่งนะคะ ที่ตัวผู้กู้เนี่ยจะต้องนำทรัพย์สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินที่นาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ไปค้ำประกันกับทางนายทุนเพื่อให้ได้เงินก้อนมาค่ะ เพื่อเอามาหมุนหรือเอามาใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องคืนกลับไปนะคะ ด้วยการจ่ายดอกเบี้ยส่วนหนึ่งพร้อมกับเงินต้นนะคะ ซึ่งจะมีกำหนดระยะเวลาเอาไว้นะคะ ว่าขั้นต่ำๆเนี่ยก็คือมีกำหนดหนึ่งปี และก็มากสุดได้ไม่เกินสิบปีนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อควรระวังมากๆนะคะสำหรับผู้กู้หรือผู้ที่นำทรัพย์ไปขายฝาก เมื่อถึงกำหนดเนี่ยกำหนดสินไถ่แล้วนะคะ จะต้องรีบนำสินไถ่เนี่ยพร้อมตัวดอกเบี้ยเนี่ยนะคะ ไปไถ่ทรัพย์สินตัวนั้นมาค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยทรัพย์สินตัวนี้จะตกเป็นของนายทุนแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องฟ้องร้องตกเป็นแบบถูกกฎหมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ชาวบ้านหลายๆคนนะคะ เคยโดนหลอกค่ะ แล้วก็โดนยึดทรัพย์สินไปนะคะ โดยที่แบบทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยมีเงินไปไถ่แล้วก็ไถ่ตรงเวลาด้วยนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาค่ะจะติดต่อนายทุนนะคะ กลับติดต่อไม่ได้ค่ะนายทุนหายไปเลยนะคะ โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบนะคะ ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่ไม่รู้เนี่ยนะคะ โดนยึดทรัพย์สินไปโดยแบบว่าหน้าตาเฉยเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ถ้าทุกคนเจอเคสแบบนี้ ถ้าติดต่อนายทุนไม่ได้ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่ากฎหมายนะคะ คุ้มครองผู้กู้อยู่แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าใกล้จะถึงวันไถ่แล้ว แล้วเรามีเงินพอที่จะไปไถ่เนี่ยนะคะ ตามที่กำหนดเอาไว้เนี่ย เราสามารถไปวางหลักทรัพย์ของเราเนี่ยค่ะ ได้ที่สำนักงานวางหลักทรัพย์เลยนะคะ หรือไปที่สำนักงานที่ดินนะคะ ที่ทรัพย์สินตัวนี้ขึ้นอยู่ก็ได้นะคะ